ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เผยอายุที่แท้จริง เผยแล้ววิกกี้ว่าที่เจ้าสาวของเวียร์ ศุกลวัฒน์แท้จริงอายุเท่าไหร่ เผยแล้ววิกกี้ว่าที่เจ้าสาวคนสวยของพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่เตรียมแต่งงานในวันที่ 17 กรกฎาคมนี้ แท้จริงอายุเท่าไหร่ เผยแล้ววิกกี้ว่าที่เจ้าสาวของเวียร์ ศุกลวัฒน์แท้จริงอายุเท่าไหร่ จากกรณีที่พระเอกดังเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่ได้ออกมาประกาศแต่งงานกับแฟนสาวนอกวงการวิกกี้ โดยได้ฤกษ์แต่งงานวันนั้นก็คือวันที่ 17 กรกฎาคม 65 และยังเผยอีกว่าด้วยวัยก็พร้อมแล้วไม่ได้ปิด ถ้าช่วงเวลาที่เหมาะสม เราน่าจะต้องมีครอบครัว ด้วยวัย ความพร้อม จังหวะ ก็คุยกัน ดูคิวกันไปมา เขาอยู่ข้างๆเราก็รู้สึกว่าใช่ ดูฤกษ์ยามที่เหมาะสม เป็นวันที่ดีที่สุดของปีนี้ ก็พยายามทำทุกอย่างให้พร้อมที่สุด ต่อมาไม่นานทางด้านพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์โพสต์ภาพยืนถือทะเบียนสมรสกับหวานใจวิกกี้ลงในอินสตาแกรมพร้อมกับข้อความว่า 10:49 น.เวียร์ พี่ครับทำไมให้มาหลายใบจัง ผมเอ่ยถามพี่เจ้าหน้าที่ พี่ตักเชื่อแล้วว่าแต่งงานครั้งแรกจริงๆ 55 วิกกี้ 9 ย้อนกลับไปตอนเช้า 9:19 น.น้องครับ จดทะเบียนต้องมีพยานด้วย2คน 55 ผมนี่คิดเลยใครอยู่แถวนี้บ้าง อ๋อ พี่ตักห่างไป3โล 9 บ้านอยู่ถัดไปไม่กี่ซอย ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ เรียนเชิญมาเป็นพยานให้ผมกับวิกกี้หน่อยครับ สั้นๆ ที่ไหน เจอกัน ขอบคุณวิกกี้ที่รัก พี่ตั๊ก 9 ขอบคุณวันดีๆที่สนุกมาก และเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและรอยยิ้ม พี่ๆเจ้าหน้าที่น่ารักมากครับ ทางด้านชาวเน็ตต่างสงสัยและอยากรู้ว่าอายุที่แท้จริงของเจ้าสาวเวียร์กันครับ เพราะหน้าเด็กมากๆเลยทีเดียว ทั้งนี้เราทราบมาว่าอายุของวิกกี้นั้นก็คือ 35 ปีนั่นเองครับ แต่บอกได้คำเดียวว่าหน้าเด็กมากๆ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ